ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ Peter บัญวี Channel ครับ วันนี้นะครับ ผมกลับมาที่ บ้านของภรรยาก็คืออุดรนะครับ ก็เลยจะพามาดูนี่ครับ ต้นทุเรียนเพาะเม็ดนะครับ ที่ผมเพาะไว้ ที่ตอนแรกเนี่ยมันเหมือนจะ ไม่เกิดแล้วนะครับ แต่วันนี้ฮะดู โอเคเลยนะครับ นี่ฮะ ตอนแรกตอเขาเนี่ยวุ่นไปหมดเลยนะครับ แล้ววันนั้นผมก็สังเกตเห็นว่ามัน เริ่มจะมี ยอดแทงขึ้นมาเนี่ยครับ แล้วก็แทงขึ้นมาจริงๆนะครับ ก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ต้นนี้เมล็ดนี้ได้มาจาก พี่ที่ใช้ชื่อช่องว่าแอบดูสวนเพื่อนทุเรียนฝึกหัดนะครับ พี่เขาให้มา ตอนนั้นผมยังอยู่ที่จันทร์นะครับ แล้วผมก็ เอากลับมาด้วยนะฮะ นี่ครับ คิดว่าน่าจะรอดนะ อยู่ใต้ร่มไม้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูว่ามันอยู่ยังไงนะครับ ครับ ก็นี่แหละครับ ประมาณนี้นะฮะ ที่บอกว่าอยู่ใต้ร่มไม้ นี่นะ อ่ะผ่านไปหนึ่งต้นนะ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นๆกันนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น พระเอกของผมนะครับ หลังจากที่คิดว่ามันจะโอเคที่สุดแล้ว ก็ได้จากไปอย่างสงบเรียบร้อย มูซานคิงนะครับผม ก็คงจะเป็นเพราะ เรื่องของน้ำนะครับ แล้วก็ <coughs> อาจจะเป็นเรื่องของดินนิดนึง นะครับ ที่เขาโดนกบโคลนอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็ต้อง พากันเอา ดินออก จากโคลนให้เขาอยู่บ่อยๆนะครับ บวกกับการเข้าช่วงหน้าหนาวด้วย อาจจะปรับตัวไม่ทันแล้วก็ จากไปแล้วครับ เนี่ย ไม่เป็นไรครับ เรียนรู้กันไป เราไม่มีเวลามาดูแล คนที่บ้านก็ก็ไม่ว่ากัน ก็คือเขาก็มีงานประจำเขา นะ แล้วก็ครับนี่ ทุเรียนนกของผม ชุดเก่ารุ่นเก่า นี่ ยังไม่ได้ลงปลูกนะ แต่ว่า ยัง ไม่เป็นไรนะ ก็ไม่ดูแล้วก็ไม่โดนน้ำเหมือนกันนะฮะเนี่ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ อ่ะไม่เป็นไร มูซังคิงไปซะแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูต้นต่อไปครับผม อันนี้เป็นทุเรียนที่ผมเพาะเองนะซื้อเมล็ดมาทาน ก็ยังอยู่นะฮะ ยังไม่เป็นอะไร แต่ก็ยังไม่ได้ปลูกเหมือนกันเอาไว้ใน ในถุงนี่แหละ แต่ดูใต้ถุงแล้วก็เริ่มแห้งๆแล้วนะครับอาจจะ คงต้องรดน้ำช่วยสักหน่อย นะครับ แต่มีอันนึงที่อยากจะให้ดูนะครับก็คืออันนี้ นี่คือ ทุเรียนนก นะครับ อาจจะมองไม่ชัดนิดนึงนะฮะนี่ครับ ตอนแรกคิดว่าเขา คงไม่งอกแล้วแหละนะครับแต่ตอนนี้มือรู้ รู้สึกว่าเหมือนจะมี ตุ่มตาขึ้นมานะครับเพื่อน เนี่ยครับเห็นไหมครับสีเขียวๆผมจะหาอะไรชี้ให้ดู นี่นะฮะ ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะโผล่ขึ้นมาหรือเปล่าเป็นยอดได้หรือเปล่า ครับเมื่อกี้ผมก็เลยเอาลองเอาน้ำมาลดดู ครับผม ดูต่อไป ครับอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลย นะครับที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปของคราวที่แล้วที่ ก่อนที่ผมจะอัปเดตก่อนที่จะ กลับมาทำงานที่จันทร์นะครับ ก็คืออย่างที่เห็นในภาพนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ปลูกแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ดึงถุงพลาสติกออก นี่นะครับปลูกแล้ว อันนี้ผมยังเพิ่งเข้ามาดูได้สักพักนะฮะแล้วก็หยิบกล้องมาทำคลิปเลย นี่ฮะยังไม่ได้รดน้ำช่วยอะไรทั้งนั้นนะ นี่ครับเป็นทุเรียนนกที่ผม เพาะเอาไว้นานแล้วนะครับแล้วก็เมื่อ ประมาณเดือนตุลาที่แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ย ผมกลับมาบ้านนะครับแล้วก็ผมก็ ทดลองปลูกมันแบบนี้แล้วก็คือตัด ตูดถุงออกแล้วก็ขุดดินขึ้นลงไปประมาณ ครึ่งหนึ่งของถุงเพาะนะฮะ ก็ประมาณ คืบหนึ่งอะ มันก็จะลงไปจากจากนี้ประมาณสัก สองคืบครับ สองคืบก็ประมาณนี้ นะฮะ ก็ ยังดูดีอยู่นะแต่ยังไม่รู้ว่า จะรอดหรือเปล่าช่วงนี้เป็นเวลาเย็นนะฮะ ประมาณสักสี่โมงกว่าๆแล้ว ก็จะได้ร่มเงาจากต้นกล้วยนะฮะ ซึ่งเอามาปลูกพร้อมกันนะครับแต่ต้นกล้วยก็ นี่ฮะ เป็นเขาเรียกว่ากล้วยไข่ กล้วยเบาอะไรตัวอย่างเนี่ย นี่นะครับ ก็ต้องรอติดตามกันไปนะครับว่า จะเป็นยังไงสำหรับทุเรียนนก ต้นนี้ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูต้นต่อไป ครับ อันนี้เป็น ต้นทุเรียนเพาะเม็ดเหมือนกันนะแต่ว่า เพิ่น ผมกลับไปย้อนดูเมื่อกี้นี้ในคลิปเก่าๆของผม ผมไม่ได้ถ่ายต้นนี้ให้ดูนะ คือตรงนี้ผมจะหยอดไว้สองเม็ดนะฮะแล้วก็ วันนั้นที่มาดูเนี่ยก็คือมันก็จะเหลืออย่างเงี้ย คือต้นนี้เพาะวันเดียวกันกับต้นแรกนะฮะต้นแรกของคลิปนี้ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ แต่ว่ามันก็คือมันก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ย คือวันนั้นนะผมคิดว่ามันไม่รอดอะมันน่าจะ พอมาวันนี้มันน่าจะแบบ อ่าไงอะ เหี่ยวแห้งกว่านี้แต่พอมาสังเกตใกล้ๆดูดีๆนะครับ อันนี้นะฮะ มันเริ่ม ที่จะ แทงยอดขึ้นมานี่ฮะ ยอดเขียวๆอย่างเงี้ยมีลุ้นนะครับ ก็อาจจะแทงยอดขึ้นมาแบบต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับต้นแรก นี่นะครับ ก็ต้องลุ้นกันไปฮะ ว่าจะ โอเคหรือเปล่า อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง นะครับ นี่ฮะปลูกทุเรียน ตายยากครับ ปลูกยากแต่ก็ตายยากครับ แล้วก็รอดยากด้วยนะฮะบางทีเหมือนจะรอดแล้วแล้วก็ มันก็ไม่รอดนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรครับก็ทดลองกันไปครับ คนไม่มีเวลาอย่างเรา อันนี้เป็นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ที่ผมซื้อมาจากออนไลน์นะฮะ ซื้อสั่งซื้อมาจาก Lazada ไม่ใช่อันนี้นะฮะอันนี้ต้นมันนี่ครับเพื่อนๆ ท่านผู้ชม เนี่ย ต้นสุดท้ายที่ หลงรอดเหลือชีวิตอยู่นะฮะ ก็ พอดูได้สภาพ นะฮะ ตรงนี้ <coughs> เป็นบริเวณที่ ค่อนข้างจะโดนแสงแดด เกือบจะทั้งวันนะครับทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่าย นะครับ <coughs> แต่ช่วงประมาณสัก สามโมงสี่โมงเย็นนี่ก็จะมี ต้นไม้พวกนี้ บางแสงให้นะครับ แต่ว่าก็ไม่คงไม่มีใครมารดน้ำหรอกอันนี้ผมมารดเองนะ ที่เห็นรอยเปียกๆเนี่ยผมมารดเมื่อสักครู่นี้ครับก่อนทำคลิป ก็ดูกันไปครับว่าจะรอดหรือเปล่า ไม่รู้ว่าตอนเขามากู้มันกันเนี่ย เขาจะยังจำ <coughs> ต้นทุเรียนผมได้หรือเปล่า อาจจะโดน ขุดทิ้งไปนะครับนึกว่าเป็นต้นหญ้าต้นอะไร อ่ะไม่เป็นไรครับผม ก็ คลิปนี้ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ ไอ้ต้นที่เหลือที่ผมยังไม่ได้ปลูกลงถุงเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง ลงปลูกเลยนะครับ เพราะว่าวันไหนเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูก็แล้วกัน นะครับผม ก็ ฝากกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ อาจจะไม่มีสาระอะไรอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ก็อยากจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดู อัปเดตนะครับสำหรับท่านที่ติดตามผมอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ผมก็จะปลูกทุเรียนอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีดูดิว่ามันจะ มันจะสำเร็จให้ผมไหมนะครับ ก็ ไม่มีเวลานะครับเป็นคนไม่มีเวลา ก็ทุนน้อย แต่ก็อยากจะปลูกครับ พยายามศึกษาอะไร ทุกๆอย่างทดลองทุกๆอย่างแล้ว แต่บางทีเราก็ไม่ได้รับความร่วมมือ <coughs> อ่าไม่ใช่ครับก็คือเราหมายความว่าเรา อ่า ยังไงอะ โอกาสนะครับ มันอาจจะไม่เอื้อสำหรับเราเสมอไปนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีการใหม่ๆเข้ามา ส่วนผมจะทำอย่างไรต่อไปนั้นเดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ